อุ้ย น้องอ๊อด น้องอ๊อด น้องอ๊อดได้อะไรกิน
ส้มตำกับขาหมูนี่ดิ
ป๊าด ขาหมู อู้
เอา ครูแตน เจ้าจะราดให้หยังครูแตน
เอา ก็ปกติน้องอ๊อดก็ราดกินไม่ใช่เนี่ย
บอเนี่ย ขาหมูเขาเอาจิ้มในแก้ว แต่มันถืกส้มตำข่อยมันก็เสียรสชาติแล้วครูแตน
ทุกทีพี่ก็เห็นน้องอ๊อดทำแบบนี้แบบนี้ ตอนพี่แตนมา
มันโอ้ เป็นคนละเทือกัน วันเนี้ยข่อยจะเอาขาหมูเนี่ย หนังหมูนี่นะ จิ้มลงในแก้ว ครูแตนเฮ็ดแบบเนี้ย ส้มตำข่อยก็เสียรสชาติละวะ
โอ้ย จะเป็นเรื่องมากเนอะ เฮ้ย พี่มาเมื่อไหร่นี่มีปัญหาตลอด เรื่องมาก
โอ้ย ครูแตนก็ฮู้ตัวเจ้าของนี่ มาวันไหนมีปัญหาตลอด ก็ครูแตนเป็นตัวปัญหา ครูแตนยังบ่ฮู้ตัวเจ้าของอีกบ่ เสียรสชาติหมด ครูแตนเอ้ย ถ้าข่อยเว้าข่อยก็สิบาป โอ้ยเนาะ โอ้ย แสบใส่บ่ล่ะวันนี้
น้องอ๊อด
อุ้ย
เอ้า น้องอ๊อด น้องอ๊อด อุ้ย
เป็นหยังครูแตน
อันนี้น่ะ ขาหมูน่ะ
เป็นหยังมานี่ขาหมู
ขาหมูนะพี่กินได้
เป็นหยังมานี่
เอ้า พี่ก็จะเอาไว้กินแล้วว่ะ ทำไมน้องอ๊อดยกแห่นคนเดียวเหรอ
เอา เขาขอกินกับตำบักหุ่ง เผ็ดโซตายของข่อยอยู่แล้ว
จะไม่แบ่งพี่กินเลยนี่ ก็รู้อยู่พี่กินตำส้มไม่ได้นั่นน่ะ
เอ้า ก็ตื่นเสียงเต่าเนาะ
ตาย อะไรก็ยกแห่นหมด เออ
เฮ้ย เอาครูแตน เจ้ามือเร็วอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ไม่ใช่มือเร็วเอ้ย พุงกะสวดแล้ว เจ้ากินหลายบ่ได้ พุงเจ้าสวดแล้ว โอ้ย ครูแตน แล้วข่อยสิเอาหยังแก้เผ็ด พุงกะสวดสวด ครูแตนเอ้ย เจ้าจะเอาไปหยังครูแตน ข่อยละงืดเจ้า โอ้ยเนาะ เผลอบ่ได้ เผลอบ่ได้
น้องอ๊อด น้องอ๊อด
ครับครูแตน มา มา มา
โอ้ย เอาอีกแก น้องอ๊อด น้องอ๊อด
เอาอีหยังอีก เป็นอีหยัง
จะกินได้ยังไงนี่น่ะ ตาย
แล้วมันเป็นหยังสิกินบ่ได้
มันใหม่ มันใหม่
เอา แล้วมันเป็นหยัง
มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพ ตอนนี้ก็โสตาย มันเป็นอันตรายต่อ บอกว่าอย่ากิน บอกอะไรนะ ฟังเบิ่งปะไร เป็นห่วงนะนี่ไม่ดูแลสุขภาพเลย
อะ
ออกกำลังกายก็ไม่ออก แถมยังมากินของอะไรนี่ ของใหม่ๆ เกรียมๆ เนี่ย แล้วก็ส้มตำแบบโสเภตายนี่ ตาย บอกหลายรอบแล้วเด้น้องอ๊อด บอกนะ ฟังเบิ่งปะไร โอ้ย เดี๋ยววีวอวีวอก็มาดอก รถโรงพยาบาลนะ อยากไปนักนี่ บอกอะไรนะ ฟังกันเบิ่งปะไร บอกยังอีก น้องอ๊อด พูดอะไรนะ ฟังพี่เบิ่งปะไร
เอา
โอ้ย ตาย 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 พูดอะไรนะ ฟัง ฟังเบิ่ง ฟัง มีเหตุผลนะนี่ เป็นห่วงเนี่ย อันนี้ก็ใหม่ๆ เกรียมๆ ส้มตำก็เผ็ดโสตาย โอ้ย บอกยากนักหนา เฮ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย บอกนะให้ฟัง จำเอาไว้ ไปเลย
เอา มาถึงก็ใส่เอาใส่เอาเลยเนาะ เจ้าฮอดวัยทองของเจ้าแล้วติ แม่ใหญ่แตนพุงสวด โอ้ยเนาะ ใส่เอาใส่เอา โอ้ยเนาะ บ่กินก็ได้ดอกครูเตน เว้าเป็นชุดเป็นชุดบัดนี้ โอ้ยเนาะ เนาะ เนาะ วัยทองแท้ๆ วัยทองแท้ๆ บ่ได้ปากบ่ได้เว้าจักคำเลย เว้าบ่ทันลาว